สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ เจอกันกับน้องไก่นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กับหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ผมจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เม็ดเดียวนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มีเลขนะครับ 784 นะครับ กับสองตัวล่างนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 64 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กดติดตามนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ แนวทางต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เป็นแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 2 นี่นะครับ สามตัวบนนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 614 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 84 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ก็จัดไปเน้นๆ นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ